สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Auto Ace ช่องที่จะพาคุณไปรู้จักกับรถยนต์รุ่นใหม่ๆทั้งในไทยและต่างประเทศเจาะลึกรายละเอียดแบบจัดเต็มทั้งสมรรถนะดีไซน์เทคโนโลยีและราคาจำหน่ายเพื่อช่วยให้คุณตัดสินใจซื้อรถได้ง่ายขึ้น ถ้าคุณชอบคอนเทนต์แบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Auto Ace ของเราด้วยนะครับ วันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับรถกระบะขนาดเล็กยอดนิยมที่อยู่คู่กับคนไทยมาอย่างยาวนานซึ่งในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ก็ได้มีการอัปเดตโฉมใหม่ที่น่าสนใจมากๆกับ Suzuki Carry สองพันยี่สิบห้า รุ่นล่าสุดที่ยังคงเอกลักษณ์เรื่องความอเนกประสงค์ ความทนทานและราคาที่จับต้องได้แต่คราวนี้มาพร้อมกับดีไซน์ที่ทันสมัยมากขึ้น พร้อมฟีเจอร์ใหม่ๆที่ตอบโจทย์เจ้าของกิจการขนาดย่อม พ่อค้าแม่ค้ารถเร่หรือใครที่ต้องการรถกระบะบรรทุกขนาดกระทัดรัดไว้ใช้งานในชีวิตประจำวัน Suzuki Carry สองพันยี่สิบห้า ยังคงถูกพัฒนาโดยยึดหลักของคำว่าทำงานเพื่อชีวิต ตัวรถได้รับการออกแบบมาเพื่อเน้นการใช้งานจริงเป็นหลัก ตัวถังมาในรูปแบบกระบะตอนเดียวที่สามารถดัดแปลงต่อเติมได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นรถตู้แช่ รถขายอาหาร รถขนของหรือแม้กระทั่งดัดแปลงเป็นรถบริการเคลื่อนที่ต่างๆ ดีไซน์ภายนอกของ Suzuki Carry สองพันยี่สิบห้า ยังคงคอนเซปต์เดิมที่เรียบง่ายแต่ดูแข็งแรง ด้านหน้ามาพร้อมกับกระจังหน้าทรงใหม่แบบรังผึ้ง เพิ่มความรู้สึกทันสมัยและสปอร์ตมากขึ้นกันชนหน้าขนาดใหญ่แบบ built-in เข้ารูปกับตัวรถทำให้ดูลงตัวและแข็งแรงขึ้นไฟหน้า multi-reflector ฮาโลเจนที่ให้แสงสว่างชัดเจนแม้ในยามค่ำคืน พร้อมไฟเลี้ยวที่จัดวางตำแหน่งให้เห็นชัดในทุกสถานการณ์ ขนาดมิติตัวถังของ Suzuki Carry สองพันยี่สิบห้า ยังคงอยู่ที่ความยาวประมาณ สี่พันหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า มิลลิเมตร ความกว้าง หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบห้า มิลลิเมตร และความสูงอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ มิลลิเมตร ซึ่งเป็นขนาดที่เหมาะสมกับการใช้งานในพื้นที่จำกัดเช่นในตลาดสดซอยแคบหรือในเมืองที่มีการจราจรหนาแน่น จุดเด่นอีกอย่างคือกระบะท้ายที่สามารถเปิดได้ทั้ง สาม ด้านช่วยให้การขนถ่ายสินค้าเป็นเรื่องง่ายและสะดวกมากยิ่งขึ้น ใต้ฝากระโปรงของ Suzuki Carry สองพันยี่สิบห้า ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดห้า ลิตร รหัส เค หนึ่ง ห้า บี ซึ่งเป็นเครื่องยนต์ที่ขึ้นชื่อเรื่องความทนทานและประหยัดน้ำมัน ให้กำลังสูงสุด เก้าสิบเจ็ด แรงม้าที่ ห้าพันหกร้อย รอบต่อนาทีแรงบิดสูงสุด หนึ่งร้อยสามสิบห้า นิวตันเมตรที่ สี่พันสี่ร้อย รอบต่อนาทีส่งกำลังผ่านเกียร์ธรรมดา ห้า สปีดที่ปรับจูนมาให้รองรับงานบรรทุกหนักโดยเฉพาะ ระบบขับเคลื่อนล้อหลังช่วยให้การกระจายน้ำหนักทำได้ดีเยี่ยมเมื่อต้องบรรทุกสินค้าในปริมาณมาก โครงสร้างตัวถังแบบ ladder frame หรือแชสซีแบบขั้นบันไดนั้นได้รับการเสริมความแข็งแรงให้มากขึ้นเพื่อรองรับน้ำหนักบรรทุกสูงสุดถึง เก้าร้อยสี่สิบ กิโลกรัม ซึ่งถือว่าเยอะมากเมื่อเทียบกับขนาดของตัวรถ โดยไม่สูญเสียสมรรถนะในการขับขี่แม้แต่น้อย ระบบการสะเทือนด้านหน้าเป็นแบบ MacPherson Strut พร้อมคอยล์สปริงด้านหลังเป็นแหนบแผ่นซ้อนซึ่งเหมาะกับการบรรทุกหนักอย่างแท้จริง ห้องโดยสารภายในของ Suzuki Carry สองพันยี่สิบห้า เน้นการใช้งานจริงเป็นหลักมีความเรียบง่ายแต่ถูกออกแบบให้ใช้งานสะดวกเบาะนั่งแบบผ้าคุณภาพดีรองรับการนั่งนานๆโดยไม่เมื่อยล้าตำแหน่งคันเกียร์และเบรกมือถูกจัดวางให้อยู่ในจุดที่ใช้งานได้สะดวกแม้ในขณะขับรถพวงมาลัยแบบสามก้านสามารถปรับระดับได้ตามต้องการแผงหน้าปัดแสดงข้อมูลชัดเจนทั้งมาตรวัดความเร็วระดับน้ำมันและไฟเตือนต่างๆสิ่งอำนวยความสะดวกภายในมีให้ครบครันตามสไตล์รถเพื่อการพาณิชย์ไม่ว่าจะเป็นช่องเก็บของอเนกประสงค์หอลายจุดระบบเครื่องเสียงวิทยุพร้อมช่อง ยู เอส บี และ เอ ยู เอ็กซ์ ระบบปรับอากาศที่ให้ความเย็นเร็วทั่วถึงและยังมีพื้นที่วางแก้วน้ำช่องเก็บของใต้เบาะที่ออกแบบมาอย่างลงตัว ในด้านความปลอดภัย Suzuki Carry สองพันยี่สิบห้า ก็ไม่ละเลยแม้จะเป็นรถเชิงพาณิชย์โดยให้ระบบเบรก เอ บี เอส พร้อมระบบกระจายแรงเบรก อี บี ดี มาเป็นมาตรฐานถุงลมนิรภัยฝั่งคนขับโครงสร้างตัวถัง ที อี ซี ที ที่ออกแบบมาเพื่อดูดซับแรงกระแทกในกรณีเกิดอุบัติเหตุอีกทั้งยังมีระบบไฟเตือนเมื่อประตูปิดไม่สนิทช่วยให้มั่นใจในความปลอดภัยทุกครั้งที่ออกเดินทาง จุดที่ทำให้หลายคนสนใจ Suzuki Carry สองพันยี่สิบห้า คงหนีไม่พ้นเรื่องราคาค่าตัวเพราะถือว่าเป็นหนึ่งในรถกระบะที่มีราคาถูกที่สุดในตลาดแต่ยังให้สมรรถนะที่เกินตัวโดย Suzuki Carry สองพันยี่สิบห้า เปิดราคาจำหน่ายเริ่มต้นที่ประมาณ สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทซึ่งถือว่าเหมาะสมมากสำหรับผู้เริ่มต้นทำธุรกิจขนาดย่อมหรือเจ้าของกิจการที่ต้องการลดต้นทุนในระยะยาว และถ้าใครต้องการต่อเติมเป็นรถฟู้ดทรัครถตู้แช่เย็น หรือรถขนส่งพิเศษก็สามารถนำไปติดตั้งเพิ่มเติมได้ง่ายเพราะ Suzuki ได้ออกแบบโครงสร้างมาให้รองรับการดัดแปลงได้อย่างหลากหลายนี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไม Suzuki Carry ถึงครองใจตลาดรถกระบะเพื่อการพาณิชย์มาอย่างยาวนาน นอกจากนั้น Suzuki ยังมีบริการหลังการขายที่ครอบคลุมมีศูนย์บริการทั่วประเทศและอะไหล่ก็หาง่ายราคาไม่แพงทำให้ผู้ใช้งานอุ่นใจได้ว่าเมื่อต้องการซ่อมบำรุงหรือตรวจเช็คสภาพรถก็ไม่ต้องกังวล สำหรับใครที่กำลังมองหารถกระบะขนาดเล็กที่ใช้งานง่ายราคาประหยัดบรรทุกของได้เยอะดูแลรักษาง่ายและเหมาะกับการดัดแปลงใช้งานทุกรูปแบบ Suzuki Carry สองพันยี่สิบห้า คือคำตอบที่ลงตัวทั้งในด้านความคุ้มค่าและความเชื่อถือได้ไม่ว่าจะเป็นมือใหม่เริ่มธุรกิจหรือผู้ประกอบการที่ต้องการรถใช้งานเพิ่มเติมในธุรกิจของตน และนี่ก็คือทั้งหมดของ Suzuki Carry สองพันยี่สิบห้า กระบะเล็กราคาเบาแต่บรรทุกหนักได้สบายหากคุณชอบคอนเทนต์แบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม Auto Ace ไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดรีวิวรถใหม่ๆที่เราจะนำมาให้ชมกันทุกสัปดาห์ วันนี้ผมขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ